สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วินาทีนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำ เห็นแม่ตัวเองแอบซื้อบัตรมายืนดูคอนเสิร์ตหน้าเวที คลิปนี้คนแห่ดูทะลุ 6 ล้าน โด่งอยู่แถวหน้าของวงการนักร้องลูกทุ่งไทยสำหรับลำไยไหทองคำที่มาแรงสุดๆในขณะนี้เลยก็ว่าได้ และไม่เพียงแต่งานเพลง เพราะทางด้านลำไยไหทองคำนั้นยังมีผลงานทางหน้าจอโทรทัศน์ไม่ว่าจะละครหรือพิธีกรก็ตาม ต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ โดยเอกลักษณ์ของลำไยไหทองคำแต่งตัววาบหวิว โชว์สัดส่วน โดยมีผู้ที่นิยมชมชอบและวิจารณ์ ติติงว่าการโชว์ของเธอแรงเกินไปแต่ดูไม่เหมาะสม แต่ในเรื่องการเลี้ยงดูครอบครัวต้องบอกเลยว่าลำไยไหทองคำทำได้ดีมาก ดูแลพ่อแม่ดีมากๆ ล่าสุดได้ออกมาโพสต์คลิปวินาทีลำไยไหทองคำเห็นแม่แอบซื้อบัตรมายืนดูคอนเสิร์ตหน้าเวที คนแห่ดูทะลุ 6 ล้าน โดยในคลิปลำไยไหทองคำกำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวที แต่ทีมงานได้เดินเข้ามาชี้บอกว่าแม่แอบมาดู ซึ่งพอลำไยเห็นก็ได้สั่งให้นักดนตรีหยุดเล่น และให้ทีมงานมาพาแม่ออกจากหน้าเวที ก่อนจะประกาศบอกว่าแม่ลำไยเองแอบซื้อบัตรมาดู หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่น แม่ที่ดีคือแม่ซื้อบัตรมาเบิ้งลูก คุณแม่บ่ใช้สิทธิ์ น่ารักเทาะ แม่กะจะมาเต้นหน้าฮ้าน โดนจับได้ก่อน อดได้เต้นเลย นี่แหละครับศิลปิน ผมเรียกได้เต็มปากเต็มคำเลย แม่เพิ่นบ่อยากใช้อภิสิทธิ์ในฐานะการเป็นแม่ศิลปินครับ น่าชื่นชมอีหลี ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปดังกล่าว คนดูทะลุ 6 ล้านเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ